แล้วแบบนี้อาหารที่กินมาในแต่ละวัน
ครับ
อะไรคือ superfood ตัวอย่าง superfood เนี่ยมีให้เห็นไหมครับ หลาย ๆ ท่านจะได้ไปรับประทานกันได้
ครับถ้าสมมุติเรากินอาหารย่อยๆไปเนี่ยมันก็สามารถเอามาประกอบกันถูกไหมครับแต่มันก็ยากที่จะกินครบถ้วน
ครับ อาครับ อาใช่ครับ
ยกตัวอย่างตามธรรมชาติแล้วกัน
ครับ
ในธรรมชาติเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งนะครับที่มันดึงมาจากตัวเกสรดอกไม้
อืมครับ
ผึ้งทำไมเขาถึงดึงเอาเกสรดอกไม้มาเป็นอาหารหลักของเขา
ครับ
ด้วยเหตุผลนี้ครับว่าผึ้งรับรู้ว่าในเกสรดอกไม้เนี่ยมีสารอาหารครบถ้วนเป็น superfood อย่างหนึ่งเพราะว่าหนึ่งผึ้งเนี่ยจะเอาอาหารเหล่านั้นนะครับมาสร้างเป็นตัว
อืม
Royal Jelly
ครับ
เป็นนมผึ้งที่เอามาเลี้ยงให้กับตัว ผึ้งตัวอ่อนๆของเขาเอามาป้อนผึ้งนะครับที่เป็นตัวเล็กๆให้กลายเป็นนางพญาผึ้งที่เป็นผึ้งยักษ์ที่เราเคยคุยไปแล้ว
ครับ ครับผม
นั่นเพราะว่ามันมีองค์ประกอบที่มันเป็น superfood อยู่ในเกสรดอกไม้แบบนี้ครับ
นั่นแหละครับก็ซึ่งบอกว่าคุณหมอก็อธิบายไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าซึ่งตัว superfood ตัวนี้เนี่ยหรือว่าตัว Royal Jelly
ครับผม
เขาจะมีตัว โกรท ฮอร์โมนอยู่
ใช่ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่ามีส่วนสำคัญ โกรท ฮอร์โมนเองอย่างที่คุณหมอบอกไปมีส่วนสำคัญยังไงบ้างในการพัฒนาร่างกายหรือว่าซ่อมแซมส่วนอื่นในร่างกายครับ
ครับตัวโกรทฮอร์โมนเนี่ยครับเมื่อก่อนทางการแพทย์เราเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นตัวที่กระตุ้นให้เด็กถูกไหมครับมีการเจริญเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งและหลังจากนั้นผลของโกรทฮอร์โมนเหล่านี้ก็คงไม่ได้ช่วยอะไรเรา
ครับ อา ใช่ ครับ
หลังจากนั้นมีการศึกษาวิจัยครับว่าแล้วทำไมมนุษย์เราถึงแก่ขึ้นทุกวัน
อืมครับ
ทำไมปีหน้าเราถึงแก่กว่าปีนี้ปีต่อไปแก่กว่าปีนี้นะครับเขาก็เลยเกิดความสงสัยว่าตัวไหนที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราแก่
ครับ อืม
พบว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยครับว่าพอเราอายุมากขึ้นมากขึ้นครับระดับของโกรทฮอร์โมนในร่างกายเราเริ่มตกลง
ครับ
ตกลง นั่นยังไม่สำคัญเท่ากับว่าคนที่ใกล้ๆเสียชีวิตครับนักวิทยาศาสตร์อยากรู้ว่าฮอร์โมนตัวไหนที่มันหมดปุ๊บแล้วเราจะเสียชีวิตเลย
อืม
ปรากฏว่าเจาะเลือดดูทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงก่อนเสียชีวิตโกรทฮอร์โมนครับมันค่อยๆตกลงตกลง
อ้าวครับ
ครับพอมันกลายเป็นศูนย์ปุ๊บเราเสียชีวิตเลยครับ
อืม
แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าโกรทฮอร์โมนมันช่วยหนึ่ง
ครับ
ในเด็กทำให้เด็กคนนี้ครับเจริญเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่
ครับผม
อันที่สองครับทำให้คนหนุ่มสาวคงความเป็นหนุ่มสาวอยู่
อืม
อันที่สามครับทำให้คนที่สูงอายุที่ระดับโกรทฮอร์โมนที่ยังไม่ต่ำลงเนี่ยครับ
ครับ
ย้อนวัยกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวได้หรือเป็นสาว 2,000 ปีอยู่ได้
ครับ
นี่คือหลักของโกรทฮอร์โมนครับ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือโกรทฮอร์โมนทำหน้าที่เหมือน พ่อของฮอร์โมนทุกอย่างในร่างกาย
พ่อของฮอร์โมน
ถูกต้องครับ
คือยังไงบ้างครับคุณหมอ
ช่วงหนึ่งนะครับเคยสังเกตไหมครับว่าคนไทยเราตื่นตัวกับเรื่องของกัญชามาก
อาใช่ครับ
ทำไมกัญชาถึงเป็นที่ฮอตฮิตในโลกนี้เพราะเขาพบว่าในกัญชาเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าคาร์บินอยด์
อืม คาร์บินอยด์
ครับคาร์บินอยด์เนี่ยเป็นเจ้าพ่อของฮอร์โมนเหมือนกันครับ
ครับ ครับผม
โดยคาร์บินอยด์เนี่ยเป็นตัวจัดสรรฮอร์โมนทุกตัวให้ทำงานประสานกัน
อืม
ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยไม่เกิดการผิดเพี้ยนขึ้น
อ๋อครับ
ถ้าคาร์บินอยด์ในร่างกายเราเริ่มต่ำลงครับฮอร์โมนอินซูลินเราเริ่มทำงานผิดเพี้ยนเห็นไหมครับมันก็เลยทำให้เราเริ่มเป็นเบาหวาน
ครับ อืม
ตอนนี้ตัวโกรทฮอร์โมนเนี่ยก็เป็นเจ้าพ่ออีกตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นตัวฤทธิ์ในการทำให้ร่างกายเราสร้างฮอร์โมนที่ปกติ
ครับ
ถ้าฮอร์โมนในร่างกายเราไม่มีโกรทฮอร์โมนไปคุมอินซูลินเราก็จะสร้างต่ำลง
อืม
ก็เลยกลายเป็นเบาหวาน
ครับ
อย่างเงี้ยครับเด็กเล็กๆที่มีโกรทฮอร์โมนต่ำก็จะเกิดการ ไม่สูงแคะแกน
แคะแกรนไม่เจริญเติบโต
คนที่เริ่มเข้าวัยสูงอายุถูกไหมครับโกรทฮอร์โมนต่ำลงฮอร์โมนเพศชายต่ำฮอร์โมนเพศหญิงต่ำก็เลยเกิดภาวะวัยทองขึ้น
ครับ อืมครับ
ฉะนั้นตัวโกรทฮอร์โมนก็เลยเป็นสารที่สำคัญที่จะควบคุมฮอร์โมนทุกตัวในร่างกายเราให้ทำงานแบบปกติแล้วมีการสร้างแบบปกติครับ
ครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกไปว่า โกรท ฮอร์โมนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กที่กำลังจะเจริญเติบโตหรือแม้แต่ผู้ใหญ่เองเนี่ยที่เจริญเติบโตเต็มวัยแล้วก
ครับ ถูกต้องครับ
็ยังมีความสำคัญอยู่
ใช่ครับ